สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ เมอรี่คริสต์มาสนะครับ เอาไม่บีมีอย่างอวยพรให้พี่น้องวันคริสต์มาส
ขอให้ FC ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีความสุขมากๆนะคะ
ครับเมื่อนี้เป็นวันคริสต์มาสเนาะ ไปอ่านเห็นในคำแปลคริสต์มาสมันเป็นวัน ที่เกิดปาฏิหาริย์ ก็ขอให้ ปาฏิหาริย์ เกิดขึ้นกับพี่น้อง FC ครับบ่พอได้ก็ให้ได้บ่พอมีก็ให้มีครับ ฟุกดังฟุกปังฟุกรวย ฟุกได้เงินฟุกได้ทอง นะครับ ให้มีความสุขตลอดปีตลอดไป เมอรี่คริสต์มาสครับ เอากันไปแสดงทำการแสดงอยู่ที่ ที่ว่าการอำเภอโนนคูนนะครับตำบลโนนค้ออำเภอโนนคูนจังหวัดศรีสะเกษนะครับ นางเล่นถึงเพดานบ้านน้องอิงครับกับแฟน <laughs> ไม่ได้ไปงานครับก็เลยมาถ่ายคลิปให้พี่น้อง ที่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับมื้อนี้ได้ยินข่าวว่ามี พระเอกศิลาเป็ดแต่เด็กนัดกันไว้ว่า ศิลาเป็ด อยู่ใส่บุญละพระเอกนะครับ ใกล้มือแล้วครับพี่น้องครับก็ เสียงลมบ่น้องไปเลย ใกล้มือ ขึ้นบ้านใหม่น้องอุ๋งอิ๋งแล้วนะครับ เรียนเชิญพี่เรียนเชิญน้องเรียนเชิญพ่อพ่อแม่แม่ FC นะครับมาร่วม พิธี ครับขึ้นบ้านใหม่น้ำน้องอุ๋งอิ๋งครับมาชมหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง ครับอยู่ โรงเรียนบ้านหนองคูนี่แหละครับตำบลจาน อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับ บัตรหน้างานตอนนี้ก็ทักหาพ่อเอกได้ครับ120 บาท ส่วนบัตรกลุ่มปิดก็ทักไปที่สาวน้อยเพชรแบงแฟนเพจเลยครับเลือกเลยครับบัญชีชมรายวันหรือชมบัตรเหมาๆกับ399 บาท บัญชีเดิมกันไทยเดิมครับ วิว แบบสวยงามโอนเด้พ่อเอกอะ ผลแล้วยังถ่ายคลิปอยู่พุ่นนะ มื่อนี้ก็ได้ใส่เสื้อ รัตนาพรแบรนด์นะครับ สวยงามมากนะครับเสื้อวันคริสต์มาส นี่ครับ พระเอกก็ให้พี่น้องมากางเต็นท์นอนนะครับ ตรงนี้ มาเข้าดาวนำกันพี่น้องครับ ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ เมื่อพี่ไกลจากหนูสุดสุขแสน ลืมเถิดนะ พี่จ๋าคำว่าแฟนสุขสุดแสนน้องละทมขมหัวใจ มายามใดก็ชื่นชมนะครับ ผู้เพิ่นออกแบบนะครับ แบ่งสรรปันส่วน จัดหม่องจัดบ่อน สำหรับ สิ่งปลูกสร้างนะครับ ลงโตงามหลายพี่น้องครับอยากให้มาเห็น สวยงามจริงๆบ้านน้องอุ๋งอิ๋ง ครับ ไม่ผิดหวังครับ กับที่พ่อเอกแม่น้อยน้องอุ๋งอิ๋งไว้ใจทีมศรีสะเกษสร้างบ้านครับ ผมก็ยังแอบมักแอบปลื้ม นะครับ แอบมีวาสนาได้เฮ็ด บ้านงามๆเนาะบีเนาะ อยากให้เป็นพ่อสร้างไปเฮ็ดให้หลายเนาะที่ชัยภูมิเนาะ
ถามแล้วเราบ่ไป
<laughs> มันอยู่ไกลโพด ส่วนพ่อโจกะมื้อนี้จะไปพบผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ในเครือภาพยนตร์นะครับ ขอให้คายอ้อ ปังๆนะครับฝากพี่ฝากน้องนะครับงานนี้ ทุ่ม สุดตัวทุ่มสุดใจเพื่อ ผลงานให้พี่น้อง FC แฟนคลับได้ชมครับภาพยนตร์เรื่องคายอ้อ วันที่9นี้น้องอิงก็ยีไปเข้าฉากแล้วเนาะ วันที่9นี้นักแสดงไปทุกคนเลย
ไปทุกคน
แม่น ครับเก็บภาพบรรยากาศ มาฝากแต่ว่าอยู่ในกล่องแท้ๆเพิ่นบ่ให้ถ่ายเลยเด้บ่ให้เล็ดรอดเลย อันนั้นคือ หนังบ่คือ MV อัน MV นี่โอ้ยเอาถ่าย ให้พี่น้องเบิ่ง จนว่าเดาได้พุ่นล่ะแต่ว่าอันนี้ บ่ได้เลยนะครับ
ถ่ายรูปเพิ่นยังให้ถ่าย
แต่รูปก็ยังบ่ได้หลุดเลย นะครับ มั่นใจแท้ว่าหนังเรื่องนี้ดี แต่ว่าที่ ไปถึงฝั่งฝันบ่ก็ขึ้นอยู่นำพี่น้ำน้องเนาะแม่บีเนาะ ฝากพี่น้องเป็นกำลังแรงใจ ให้ทีมงาน นะครับทุกคนตั้งใจมาก บอสโจเราแฮงโอ้ยจังอุ๋งอิ๋งเว้าเป็นตาทักเนาะเมื่อคืนเนาะ มีแต่ไปก็ไปมีแต่ไปก็ไปสาธุให้ได้พันล้านนี่เด้อคายอ้อซั่นจังแม่นศูนย์ซั่น <laughs> เพิ่นหยอกพอ
ส่งมาพอแล้ว
อันนี้บ่ได้เอาลงคลิปเลี้ยวให้พี่น้องเบิ่งแต่ว่าอย่าให้เบิ่งทางนี้กัน พอก็ส่งมาดิเป็นสื่อกลางผ่านโทรศัพท์ผมนี่ดิ นี่ พ่อโจก็ส่งข้อความมาหา เอาเสร็จละ เอาอยู่ในแชทพ่อโจ เห็นไหมเห็นไหม
คิดฮอดลูกสาวเด้คิดฮอดแม่น้อยเด้
<laughs>
คิดฮอดลูกสาวเด้คิดฮอดแม่น้อยเด้
เอออันนี้ก็คลิปนี้
ไปไปให้ดอกไก่อ่อนนั่นสาธุขอให้ได้พันล้านเด้อจะแม่นไปดูค่ะศูนย์วิ
ไปอีกสวัสดีค่ะ
เอาพ่อเอก เมอรี่คริสต์มาสอยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงปังๆครับพ่อเอกครับ สุดยอดเลย
โอ้ข้างบนอากาศดีแฮะ
เมียน
เย็นดีเลย
โล่งโปร่ง
ลาบเป็ดบ่ล่ะเฮามื้อนี่
ลาบเตรียมไว้แล้ว
โอ้สุดยอดเลย
ว่าในคนเฮ็ดเรียบร้อยเฮ็ดไว้ถ่าไว้ละ
ครับ
เฮ็ดเครื่องไว้แน่
เหลียวเห็นเบิดเลยอยู่ถึงเนี่ย วิวดีค่ะ
เห็นหอดวัด
บรรยากาศดีอีหลี
เนาะ
มึงเดือมึงมันดีล่ะ ธรรมดาฮะหัวหน้าว่าจะอยู่หาว่าธรรมดาไม่ใช่หรอของบรรยากาศแต่ที่กูเสียเอา
เพิ่นเกี่ยวของเลยเห็นงามเนาะ
ส่วนนั้น บัตรหน้างานพ่อเอกแล้วก็ว่าคันแบบถ่ายรูปได้อยู่ คันแบบส่งไปรษณีย์เบิดเขตแล้วเนาะ
อย่างส่งบ่ทันครับเบิดเขตแล้ว
ครับซื้อไปรษณีย์รุ่นของรางวัลเอ้ย ถ่ายรูปรุ่นของรางวัลได้มาเข้างานได้
ทำงานได้เป็นรางวัลได้
ครับ
แต่ว่าถ้าบ่อยากบ่ได้มางานก็ ซื้อไว้เป็นที่ระลึกอะ
ครับ
ส่งก็ได้อยู่ครับ แต่ว่าส่งมางานย่านบ่ทันนะบางคนเพิ่นก็สิ แต่ไปรษณีย์เพิ่น ช่วงปีใหม่นำนะครับ
ครับ
ก็เลยต้อง
เอาบันเทิงงานเบิ่งในช่วงปีใหม่
ไปรษณีย์หยุด
บ่แน่ใจ
โอ้
แต่ว่าเคอรี่ ไอ้แฟดน่ะบ่หยุด
อืม
<coughs> มีแฟดบริษัทเดียวมั้ง ที่บ่หยุดปีใหม่
แดงอยู่ อำเภอลำพูน ไกล อำเภอลำพูนกับไกล
40 โล40 44 โลติบิกุดเมื่อคืนนี้
ว่าการใช้ไปโดนแล้วบ่
ไปตั้งแต่ สายๆถึงเที่ยงบ่ถึงเที่ยง
อืม
ไปก่อนเที่ยง มองหันจะเอาน็อกดาวน์ไปตั้ง
มองได้จ้ะ
โอ้เยี่ยวลังแดงนี่ดิ
แม่น
อ๋อ
ของม่วง
อ๋อต้น
เปิดไว้ว่าอีเปิดซุ่มเลยเด้พอก็ยี พอพันหลักแม่พันหลักมาฝากไว้อยู่
ละ
พี่น้องใจ
ของม่วงล่ะที่เอาเฮ็ดไป
เดี๋ยวเจอกันเลยพี่น้องใจไก่ชน <laughs> ได้หรออีก
แต่ว่าบ้านน็อกดาวน์ไปตั้ง
โอ้โน้นนี่ดิผมไม่ได้ดิ
เฮ็ดแบบ เนี่ยเป็นทายรีสอร์ทปลูกต้นไม้ก็ให้มันงามๆนะ
สิได้นอนบ่หลังนี้ แล้วครับจะว่าจันทร์ไปพูดเรื่องนี้
ไปนั่งอยู่ข้างหลังนะครับ มุมหนึ่ง
ครับ อีกบรรยากาศสิ อย่าลืมมา ขึ้นบ้านใหม่น้องอิงครับวันที่31วันที่1ขึ้นบ้านใหม่วันที่31ครับมาชมหมอลำสาวน้อย นะครับเอาคลิปนี้ฝากพี่น้องสำนีเมอรี่คริสต์มาสอยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยทุกผู้ทุกคนครับ
หยัง